สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลเอ็มนะครับผมมาส่งมอบรถยนต์ Misubishi Pajero สปอร์ตนะครับ 2.4 GT นะครับขับ 4 คันนี้กับคุณลูกค้า ขออนุญาตนิดนึงนะฮะคุณลูกค้าชื่ออะไรครับวันนี้
อ๋อชื่อปริวัติครับผมชื่อเล่นชื่อว่านครับผม
อ๋อครับผม พี่ว่าเนี่ย ดูช่องทางการขายจากไหนมาครับผม
ก็แฟนเพจ Facebook ของ Perfect Car ครับผมแล้วก็ไลฟ์สดของทางทีมงานของทางโชว์รูมของ Perfect Car ครับผม
ครับผม เอ็มขอความประทับใจของพี่วานนิดนึงนะครับที่มาเช่าซื้อรถยนต์มือสองที่เพอร์เฟคคาร์ไทยแลนด์ของเราครับ
รถสวยครับผมบริการดีสมชื่อ Perfect Car ครับผม
โอเคครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณพี่ว่านแล้วก็พี่พึ่งด้วยนะครับผมน้องสาวด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตฝากตัวเองนิดนึงนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ติดต่อตัวเอ็ม 0959013086 นะครับโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนลาซานนะครับผมซอยลาซาน7แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับก็วันนี้ขออนุญาตส่งมอบรถยนต์ Misubishi Pajero คันนี้ ให้พี่ว่านไปใช้งานต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ